คุณไม่สามารถแก้ปัญหาได้ถ้าคุณมีความทุกข์นะคะทุกคน วันนี้โค้ชแพมจะมาพูดถึงวิธีการที่จะทำให้เรามีความสุข และจะทำให้เราสามารถจัดการนะคะอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้นะทุกคน วันนี้เดี๋ยวโค้ชแพมจะมาแชร์เรื่องนี้แล้วต้องบอกว่าโค้ชแพมนี้ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้วิธีการนี้แล้วต้องบอกว่าทำได้ดีและทำให้เห็นผลมากๆ คือเวลาโค้ชแพมเจออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในสถานการณ์ที่ได้ยินเข้ามา หรือว่าสถานการณ์ที่ต้องเจอนะคะทุกคนมันเป็นลักษณะของการมาทดสอบความคิดเราหรือจิตเราไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งล่าสุดต้องเล่านิดหนึ่งว่าล่าสุดโค้ชแพมนะคะคุณพ่อของโค้ชแพมไม่สบายนะคะและต้องบอกว่าคุณพ่อของโค้ชแพมนั้นก็อายุ 73 แล้วทุกคน และท่านก็มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจค่ะ และโค้ชแพมได้รับโทรศัพท์จากน้องบอกว่าคุณพ่อเข้าโรงพยาบาล ซึ่งเวลานั้นโค้ชแพมกำลังจะเตรียมตัวมาที่ญี่ปุ่นกันทุกคน และสิ่งหนึ่งที่โค้ชแพมคิดนะคะโค้ชแพมคิดว่าอ๋อเดี๋ยวคุณพ่อก็หาย คือธรรมชาตินะคะทุกคนธรรมชาติของคนเราเวลาได้ยินบอกว่าพ่อไม่สบายนู่นนี่นั่นคุณจะจิตตก คุณจะกังวล แล้วคุณอาจจะร้องไห้ คุณอาจจะเสียใจ คุณอาจจะคิดต่างๆนานาว่าพ่อคุณอาจจะแบบนู่นนี่นั่น ซึ่งโค้ชแพมไม่ใช่ สิ่งที่โค้ชแพมคิดเดี๋ยวคุณพ่อก็หาย และโค้ชแพมมองเห็นภาพในอนาคตว่าคุณพ่อกลับมาที่บ้าน แล้วก็อยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นะคะมาเดินชมสวนดอกไม้ แล้วก็เดินนะคะในสวนสาธารณะเรียบร้อยแล้ว แปลว่าอะไรคะโค้ชแพมเปลี่ยนภาพในหัว โค้ชแพมเปลี่ยนภาพในหัวขณะที่คุณพ่อตอนนั้นก็คือยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ แต่โค้ชแพมใช้วิธีการเปลี่ยนภาพในหัวแล้วเห็นพ่อตัวเองนะคะมายืนแล้วก็มานอนอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้วันนี้เวลานี้คุณพ่อของโค้ชแพมก็นะคะหายป่วยแล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาล และตอนนี้ก็มานอนอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วก็เดินเล่นอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะในสถานการณ์ตอนนั้นคือ ทุกอย่าง ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ทุกอย่างจะจัดเรียงออกมาได้ดีมาก ซึ่งในสถานการณ์ตอนนั้นคือนะคะ เรื่องจริงเลยก็คือนะคะโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในขอนแก่นนะคะวิ่งนะคะไปรับคุณพ่อของโค้ชแพมจากจังหวัดมหาสารคามแล้วนะคะมารักษาที่จังหวัดขอนแก่น และแน่นอนค่ะนะคะท่านก็นะคะรักษาได้นะถูกวิธีการทำให้คุณพ่อโค้ชแพมหายอย่างรวดเร็วนะคะก็คือตอนนั้นไปรับมาอยู่ ICU เลยแล้วก็ผ่านมา1วันคุณพ่อโค้ชแพมก็ดีขึ้นแล้วก็ได้มาอยู่ในห้องพิเศษ และตอนนี้ก็คือออกมานอนอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะโค้ชแพมนะทุกคนนะพ่อโค้ชแพมออกมานอนอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่โค้ชแพมจินตนาการไว้ และเห็นภาพเรียบร้อย แปลว่าอะไรคะเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือเรื่องที่วิธีคิดในหัวเราทุกเรื่อง มันจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิด อันดับแรกถ้าคุณต้องเจออะไรที่ต้องเจอท้าทายในชีวิต คุณต้องคิดหาแต่เรื่องดีๆ คิดหาแต่ภาพที่คุณต้องการ นั่นก็คือคุณต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้องเสมอ วิธีคิดที่ถูกต้องคือวิธีคิดที่คุณสบายใจ วิธีคิดที่จะทำให้คุณมีความสุข ดังนั้นเรื่องพวกนี้ต้องฝึกนะคะทุกคน ยิ่งฝึกยิ่งเก่ง และก็ยิ่งเห็นผลได้ดี และสิ่งต่างๆก็จะจัดเรียงตามความคิดของคุณนะคะ ทุกอย่างจักรวาลแห่งนี้ผู้คนสถานการณ์จะจัดเรียงมาเพื่อคุณเป็นอย่างดี และทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามในหัวภาพในหัวของคุณแน่นอน อันนี้โค้ชแพมใช้แล้วใช้อีกใช้แบบว่าเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นวิธีการพวกนี้ค่ะ คุณทุกคนก็ทำได้ แต่คุณทุกคนต้องฝึก ฝึกเปลี่ยนความคิดให้คิดแต่ด้านดี คิดแต่สิ่งดีๆ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่มีความสุข และส่งความสุขไปยังผู้คนบนโลกใบนี้ค่ะ นี่คือวิธีการที่จะทำให้คุณนะคะ เป็นคนที่มีความสุข และก็ทำให้คุณนะคะ มองเห็นภาพในหัวที่มีแต่ความสุข และก็โลกนี้ก็จะนะคะตอบสนองตามที่คุณคิดไว้ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็เห็นภาพตัวเอง และเห็นภาพผู้คนที่อยู่แวดล้อมของคุณมีความสุขนะคะทุกคน